สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่ บาหลีน่านนะครับบาหลีน่านนะครับตอนนี้กำลังซื้อตั๋วนะครับ
อ่าเขาบอกถ่ายตอนนี้จะย้อนแสงได้ไหมโทรศัพท์
ได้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 
โทรศัพท์ลองโทรศัพท์หนูได้นะ
ได้ได้ ตอนนี้อยู่บาหลีน่านนะครับบาหลีน่าน ด้านนู้นจะเป็นหมอกนะเดี๋ยวค่อยไปดูหมอกกัน เป็นหมอก อันนี้ก็บอกว่าวิวหลักล้านเลยนะท่านผู้ชม บาหลีน่าน นี่คนก็กำลังถ่ายกัน เดี๋ยวจะพาดูวิวแดดเริ่มออกแล้วนะท่านผู้ชม แดดเริ่มออกแล้ว นี่ไงบาหลีน่าน จำลองมาจาก บาหลีที่ ประเทศอินโดนีเซียอินโดนีเซียท่านผู้ชม เนี่ยบาหลีน่าน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ pan ดูให้ดูหมอกท่านผู้ชม หมอกสวยมาก หมอกเยอะมากท่านผู้ชม หมอกสวยหมอกสวย นี่ตอนนี้เวลาประมาณ สองโมงเช้าท่านผู้ชม หมอกแรงมาก สองโมงเช้า ปกติมีหมอกไหมตรงนี้
กำลังมาวันนี้อะค่ะ
อ๋อเพิ่งมาวันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเมื่อวานไม่มาใช่ไหม
ไม่
อ๋อแสดงว่าพี่โชคดีนะเนี่ย มาวันนี้พอดี พี่โชคดี น้องเขาบอกว่าหมอกเพิ่งมาวันนี้เอง นี่ท่านผู้ชม อันนี้ต้องเข้าคิวถ่ายถ่ายรูปนะแต่เราไม่เข้าหรอกขี้เกียจ ขี้เกียจเข้า เราถ่ายด้านหลังเอา <laughs> ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่บาหลีน่านนะครับ บาหลีน่านอยู่ จังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้แดดก็แรงพอสมควร สองโมงเช้า อากาศดีดี แต่งตัวแบบเกาหลีแต่มาถ่ายที่บาหลี <laughs> หลีหลีเหมือนกัน <laughs> นี่จะเป็นวิว วิวสวยมากหมอกเพิ่งจะมาวันนี้เองนะท่านผู้ชม น้องเจ้าหน้าที่เขาบอกหมอกเพิ่งมาวันนี้เอง ถือว่าเราโชคดีนะที่ได้มาเจอหมอก กินลมชมวิวดูหมอก โอ้ยเปียก นั่งรถเปียกเปียกเปียกก้น อากาศดีมาก บาหลีน่าน นี่บาหลี เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหม นี่ก็จะเป็นเป็นบรรยากาศ ที่มีนักท่องเที่ยวนะ มาถ่าย มาถ่ายบาหลีเมืองไทยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เขา กำกับอยู่นะเป็นผู้กำกับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นกำลังรอคิวถ่ายรูปกันอยู่นะครับ แต่แต่เราไม่ถ่ายเราขี้เกียจรอ เราเป็นวัยรุ่นเรา ไม่สามารถจะรอได้ เพราะเราเป็นวัยรุ่น <laughs> เราก็จะถ่ายของเราตรงนี้แหละ บาหลีน่าน สวยๆ มันก็จะย้อนแสงนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมย้อนแสงนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดหูสุดออก ตาต้าพาเที่ยว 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 ตาต้าพาเที่ยว